กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับอย่างผมกับ Ragnarok Origin นะฮะวันนี้นะครับอยู่กับสิ่งที่หลายคนรอคอย อยู่กับสิ่งที่หลายคนพูดถึงนะฮะมันกดเข้าไปนะครับนี่ครับผม sage มาแล้วนะครับหลายคนบอกพี่แม่งโคตรเก่งครับเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้โคตรเก่งครับพี่แบบพี่จัดรีวิวให้หน่อยครับเอาตรงๆนะพี่พูดมาตลอดเลยครับว่า sage มันเก่งจริงครับมันเก่งที่เซิร์ฟอื่นครับเพราะมอนค่า def มันน้อยฮะแต่พอเข้าเซิร์ฟเนี้ยครับเอาตรงๆนะถ้าคุณไม่ใช่ตานนะแม่งโคตรกากเลยครับเพราะมันไม่มีค่าเจาะครับแล้ว patch ที่มาวันนี้มันก็ยังไม่มีค่าเจาะมาให้ด้วยนะครับแล้วต่อให้ patch ที่มันเข้ามามันมีเจาะแค่ 20% ครับ 20% นี่คือขยะมากครับแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับค่าเจาะแค่ 20% นี่คือแบบไม่ต้องพูดกันเลยครับไม่มีประโยชน์ครับมันไม่สามารถทำให้คุณลงแบบไอ้พวกไต่หอหรือลงพวกแบบ ดัน rune หรือว่าจะเป็นพวกแบบดัน item 90 อะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ช่วยเลยครับใช้ค่าเจาะเยอะมากครับเพราะฉะนั้นอาชีพ sage ครับพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันเป็นอาชีพสำหรับซัวตานเท่านั้นครับ ถ้าคุณไม่ใช่ตานนะคุณแบบไปแบบอาทิตย์ละ 3,000 อาทิตย์ละแพ็คพูดตรงๆหลบไปเลยครับคุณหลบไปให้ไกลเลยครับ ไม่มีประโยชน์เลยครับมันไม่เก่งเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมแล้วของที่แบบอยากเล่น sage เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าดวงดีพอนะฮะแล้วถ้าพี่ดวงดีพอนะครับ แล้วสุ่มได้เฟืองที่แบบประจำตัวของ sage มานะเราจะ test damage ให้ดูเลยนะครับว่าระหว่าง sage กับ assassin อะ เป้าเดียวอะอันไหนมัน work กว่ากันนะครับ DPS แบบไหนมันดีกว่ากันนะครับแล้ว sage เหมาะกับ content ไหนอะไรไม่เหมาะกับ sage แล้วคุณไปตัดสินใจเองเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเราไปเปลี่ยนอาชีพกันเลยครับไปฮะ โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น sage มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูของ setup กันบ้างครับว่า sage ใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเซตของ เครื่องประดับ นะครับเครื่องประดับนะครับให้ใช้เป็นเซตของเลเวล85 ทั้งหมดนะครับถ้าใครมี 85 หรือ 65 แบบนี้พอถูถ่ายใช้ได้ครับแต่แนะนำให้เป็น 85 ทั้ง 2 ชิ้นนะฮะแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปใช้ประดับ 95 ใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีประโยชน์อะไรกับ sage ใดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใช้แค่นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูแบบพวกอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับใส่กลับไปให้ครบก่อนนะฮะชุดของ sage นะครับเซตที่แนะนำให้ใช้เลยนะครับให้ใช้เป็นเซตนี้ครับ สปินครับ ใช้สปินนะครับจนกว่า 3 ชิ้นนี้นะ item ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 และชิ้นที่ 3 ของคุณนะครับ มันจะตีบวก 15 ครับ เมื่อไหร่ 3 ชิ้นนี้บวก 15 ให้เปลี่ยนมาใช้เป็น Master of Magic ครับ นี่คือความต่างอย่างแรกนะครับของ Sage นะครับ มันจะแรงแบบโคตรโคตรต่อเมื่อคุณตรงนี้บวก 15 ทั้ง 3 ชิ้น แล้วมันจะแรงกว่า Sprint นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้พี่ยังไม่ถึงพี่ใช้ Sprint ไปก่อนนะครับ นี่คืออย่างแรกนะครับ ไอเทมนะครับ อันถัดมาอาวุธนะครับ อาวุธเซตที่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ครับ เซตที่ดีที่สุดของ Sage นะครับ นั่นคือ การใช้สมุดที่เป็นสายโบครับ สายโบสาย triple ครับ คืออันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณสามารถตีบวกได้ถึงบวก 10 นะครับ มันจะทำให้เวทของ Sage นะครับ มี global cooldown อยู่ที่ 0.7 วิ พูดง่ายๆคือเท่า Assassin ครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยบอกว่า Sage Assassin อ่ะ มันต่างกันนิดนึง ตรงที่แอดอ่ะมันใช้โซเดสเป้าเดียวเหมือนกันครับ แต่แอดมันไม่ไล่มันออกเลย แต่ Sage ต่อให้คุณทำแค่ไหนก็ตามมันจะมี fix ครับ มันจะมี fix cast อยู่ครับนะฮะ global delay ของมันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ damage ของ Sage มัน OP ขึ้นมาครับ ซึ่งคุณจำเป็นต้องมีเฟือง เดี๋ยวเฟืองเราว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเซตของอาวุธนะฮะ ใช้อันนี้ครับ คราวนี้ส่วนเครื่องประดับทั้งหมดทุกอย่างเลยครับ คุณจะใส่อะไรนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครเล่นอาชีพ Sage นะครับ stat อย่างเดียวที่คุณบิวเลยครับสำหรับ Sage นะครับ นั่นคือเน้นไปที่ ATK ครับ อย่างเงี้ยหัวเนี้ยเป็น P damage อย่างเงี้ยแนะนำ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงครับ ด้วย skill ของ Sage หรือใครเล่น mage มาครับ แล้วพี่เคยทำคลิปคำนวณให้ไปหมดแล้วนะครับ คุณจะรู้ทันทีว่า stat ที่สำคัญของ skill โบนะ ไม่ใช่ gravity นะ ของพวกโบโบทั้งหลายนะครับ ทั้งหลายแหล่เลยนะครับ ที่ทำให้มันแรงครับอยู่ที่ ATK เพราะฉะนั้นหาอะไรก็ได้ครับที่ build ATK ของตัวเองขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นเน้นไปที่ ATK และใส่เป็น ATK ให้หมดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีนะครับ ก็ใส่เป็นอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ครับ คุณจะใส่เป็นแบบ M damage ไปก่อนก็ได้ครับ ไม่เจ็บอะไรขนาดนั้น แต่แนะนำว่าถ้าดีๆเลยนะ ให้ใส่เป็น ATK ครับ นี่คือสิ่งที่แบบต้องหาเลยครับสำหรับ Sage ครับ ถัดมาครับที่สำคัญสำคัญครับที่ต้องหาอีกนะครับ กดเข้าไป นะครับ เฟืองที่คุณต้องใส่นะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะ นี่ของแอดนะฮะ กดไปนะครับ เฟืองที่ต้องหาเลยครับ เฟืองแดงครับ หาเฟืองแดงให้ได้ครับ ถ้าคุณไม่มีเฟืองแดงนะ Sage จะเป็นอะไรที่แบบ กากสุด กากสุดใจ กากจากใจ กากไม่ไหวฮะ คือมันไม่ได้จริง ๆ ครับ คือมันไม่ได้จริงๆครับ damage หายไป 20%คือมันรีดไม่ไหวครับ เดี๋ยว test damage ให้ดูด้วยนะครับ เฟืองนะครับที่คุณต้องใช้นะ อ่ะ กดให้ดูนะครับ กดเฟืองแดงก่อนเลย อ่ะ กดให้ดูเฟืองแดงครับ มึงบอกพี่ มึงมีเหรอวะ มีเหรอวะ โถ่ระดับนี้นะครับ เอาอะไรไปมีครับ ไม่มีครับ สุ่มไม่ได้ครับ ที่คุณต้องได้นะ นี่เลยครับ Triple Cat Level 10 ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณต้องมีครับ คุณต้องมีเลยฮะ อันนี้นะครับ หาให้ได้ครับ ถ้าหาไม่ได้ใช้สีทองได้ไหม มันก็ก้อมแก้มครับ แต่เล่นแอดดีกว่าครับ เอาจากใจนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูนะครับ อันถัดมาครับ ที่สำคัญเลยสำคัญเลยแล้วคุณต้องมีนะ นี่ครับ Elemental Glove ครับบางคนบอกพี่ดียังไงวะอันนี้นะครับ ไอเนี่ยแม่งเป็นแบบเฟืองทีเด็ดอ่ะมันเพิ่ม damage ให้คุณได้ 12%ครับ คือ Sage มันจะมี skill ที่เคลือบอาวุธเป็นธาตุธาตุนั้นได้ครับ สมมุติคุณอยากตีธาตุไฟใช่ป่ะ คุณก็เคลือบอาวุธเป็นไฟก่อนเลย แล้วคุณใช้เวทไฟครับ แม่งแรงขึ้น 12%คือแบบใช้เวทก็แรงขึ้นอ่ะ เออ ใช้เวทก็แรงขึ้น ไม่ต้องตีก็ได้ครับ นี่คือทีเด็ดของ Sage เลยครับ อยากใช้ไฟเคลือบอาวุธให้เป็นไฟ แล้วไล่ไฟ ไฟแรงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องมีนะ แต่ถามว่าจะใช้ทองช่วยได้ไหมนะครับ ทองจะบวกให้คุณแค่ 8%แต่อันนั้นบวกให้อยู่ 4%ถามว่าเจ็บมากไหม ไม่ได้เจ็บมากครับ อันเนี้ยคุณใช้อันนี้ได้ครับ คุณใช้เฟืองทองช่วยได้ครับ ไอตัว Elemental Glove นะ ถ้าไม่มีนะ แนะนำสีทองนะ แต่ถ้าเป็นพวก Triple Cast ยังไงก็ต้องสีแดงครับ ย้ำเลยครับ ยังไงก็ต้องสีแดงครับ เฟืองของ Sage core main main มีแค่นี้ครับ ที่คุณต้องหาครับ ส่วนอย่างหนึ่งถ้าคุณจะใส่นะครับ แนะนำนะครับ ให้ใส่เป็นเฟืองแบบไอแบบที่ damage มัน50อะชื่ออะไรวะ นี่ครับ Core Overload ครับ แนะนำให้ใส่อีกอันเป็น Core Overload ครับ แนะนำให้ทำแค่นี้นะครับทำแค่นี้เลยนะฮะทำแค่นี้นะครับสามเฟือง main main ที่ต้องมีนะของ Sage เลยนะครับหนึ่งคือ Triple นะครับ คือ Triple Cast นะครับ เฟืองที่เป็น Triple นะฮะ นี่นี่นี่นะครับ เป็น Triple นะครับ แต่ขอเป็นสีแดงนะครับ ไม่ใช่สีนี้นะฮะ ขอเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นครับเป็น Elemental Glove ครับ อันนี้คุณจะใช้เป็นแบบสีทองก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ และอีกอันนึงนะครับเป็นตัว Core Overload Core Overload จะใช้เป็นสีทองก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยที่ขอเลยนะ ขอเฟืองแดงแค่อันเดียวครับ โดดๆเลยครับ คือมันจะน้ำหนัก 7 อะไรก็แล้วแต่ครับ คุณต้องยอมครับ นั่นคือทีเด็ดของ Sage นะครับ คราวนี้เรามาดู skill กันบ้างครับ ว่า skill ที่จะอัพมีอะไรบ้างนะครับ Sage นะครับพอเป็นสาย Triple Cast นะครับสิ่งต่างๆที่คุณใช้ครับ นั่นคือโบอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุครับ Sage จะใช้แค่โบที่เป็นธาตุเท่านั้นในการทำ damage นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวก Soul Strike หรืออะไรพวกไหลแต่พวกแบบเนี้ยนะฮะคุณไม่ต้องอัพเลยครับ Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt แล้วก็ SP Recovery ครับ นี่สำหรับ class แรกของเขานะครับ พอมาเป็น class 2ครับ อัพทุกอย่างครับ พุ่งตรงมาที่ Double Cast ครับ ขึ้น Double Cast ให้ได้ max เป็นอย่างแรกเลยครับ เมื่อ Double Cast เต็มนะครับ ให้มาอัพอันนี้ อันนี้ และอันนี้ต่อนะครับสามอันนี้คืออะไรนะครับ มันจะเป็น buff อยู่ที่พื้นครับ เวลาคุณเปิดมาครับ ถ้าสมมุติคุณเปิดไฟ เวลาคุณใช้ skill ไฟครับ คุณจะทำ damage ไฟได้แรงขึ้นครับ นี่คือ step ของมัน ถ้าคุณใช้น้ำก็เปิดน้ำครับ ใช้ wind ก็เปิด wind นะครับ นี่คือหลักการเลยนะครับ ถัดมา Void Bolt ครับ อันนี้ไม่ต้องอัพครับ ห่างไปให้ไกลนี่ครับ อันเนี้ยมันเป็น skill bolt เหมือนกัน แต่เป็นโบแบบไร้ธาตุ ซึ่งพอมันเป็นโบไร้ธาตุครับ ไอ้พวก double cast ทั้งหลายแหล่ครับ มันมีผลแค่โบที่เป็นธาตุครับ พอเป็นไร้ธาตุปุ๊บ แม่งไม่มีผลฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอัพนี่ครับ แบบข้ามได้เลยนะครับ ถัดมาที่ต้องใช้นะครับ นี่เลยครับ Earth Spike นะครับ อันนี้ดีนะครับ ดีนะครับ เป็นโบธาตุดินที่ดีนะครับ และ Spider Web นี่คือทีเด็ด นี่คือทีเด็ดเลยครับของแบบการเล่น Sage ครับ เป็นอะไรที่เด็ดมากในการใช้ PVP ครับ เพราะฉะนั้นอัพให้เต็มนะครับ และอีกหนึ่งอันนะครับ Free Cast ครับ Free Cast ใช้แค่เลเวล1ก็เพียงพอครับ คุณจะแล้วถ้าแต้มคุณเหลือคุณจะมาใช้ก็แล้วแต่ครับ แต่ส่วนตัวพี่มองว่าเวล1ก็เพียงพอนะครับ ถ้าจะทำแบบนั้นน่ะ เอาไปทำไอ้พวกแบบ ไอ้พวกเนี้ยที่แบบมันใช้ scroll พวกเนี้ยในการใช้พวกเนี้ยดีกว่านะครับ เอามา craft หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณซื้อได้ครับ แต่คุณซื้อได้เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะฮะ ถัดมานะครับของ class สุดท้ายของเขานะครับ ที่แนะนำเลยนะครับนี่ครับ Element Insight นะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม damage ของพวกธาตุครับ 5%ครับ เป็นเวลา 10 วิ stack ได้ 3 ครั้ง พูดง่ายๆคือเพิ่ม damage ธาตุได้อีก 15%ครับ เพราะฉะนั้นเห็นปะมันใช้แต่ธาตุที่เป็นแบบโบโบทั้งหลายเลยครับ ส่วน skill หลักๆ ถัดมาครับ Physical Wave ครับ อันนี้เป็น skill ในการฟาร์มที่ค่อนข้างดีนะ ถึงแม้จะไม่ดีเท่าของ Wizard ก็ตามนะครับ แต่มันเป็นอะไรที่ฟาร์มค่อนข้างดีครับ เป็น skill หมู่ที่ดีของ Sage ครับ ใช้แทน Gravity ได้ไหม ไม่ได้นะครับ Gravity ดีกว่าเยอะนะครับ Gravity ดีกว่าเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองดูนะครับ แต่ใช้ในการฟาร์มได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนอีก2 skill main ๆที่ต้องมีนะครับ2 skill นี้เป็น skill ทีเด็ดแห่งเจ้าพ่อ PVP ครับ ถ้าไม่มี2 skill นี้มันก็ไม่ใช่ Sage ครับ มันไม่ใช่แบบเจ้าพ่อแห่งการ PVP แน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้นะครับ มันเป็น combo กับ skill Spider Web ครับ Spider Web ตึงเขาไว้แล้วคุณ Dispel แล้วเอาเวทยัดเข้าไปครับ แค่นี้แหงนหมด ถ้าค่าเจาะคุณเยอะพอนี่ครับ คราวนี้มาดูกันต่อครับ แล้ว Sage อัพ stat ยังไงนะครับ กดให้ดูครับ stat main ที่คุณอัพเลยนะ กด INT มาให้ 99 ก่อนครับ จากนั้นตามด้วย DEX ครับคำถามคือพี่ DEX ทำไมมึงไม่เอา 99 วะพี่นะครับ แบบนี้นะ Sage เนี่ย skill ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องการแค่ให้ variable cast time ของมันลง 100%ครับ เพื่อให้โบแทบจะไม่ต้องไล่ครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อยๆอัพเราดูไปเรื่อยๆว่าเท่าไหร่ครับ อย่างของพี่เงี้ย 72 จะทำให้ 100%พี่จบ 72 ครับคำถามคือพี่แล้วมึงขึ้น Luk ทำไมนี่ครับ ขึ้น Luk เนี่ยมันจะได้ MATK แถมมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นพี่ขึ้น Luk เพื่อเอา MATK ตรงนี้เข้ามาเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะครับ ให้อัพแบบนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้น Luk เพื่อเอา MATK เป็นตัวเสริมขึ้น คราวนี้เรามาดูกันต่อครับว่าการ์ดอาวุธที่ Sage ใช้คือยังไงนะครับ Sage จะใช้การ์ดเพียงแค่ 2 ใบนะครับ ไม่เหมือนแอดแล้วนะฮะ แม่งมีมือขวามือซ้ายโคตรเปลืองนะครับ Sage ใช้แค่ 2 เท่านั้นนะครับ ก็ทำเหมือนอาชีพอื่นๆทั่วไปครับ combination ที่ดีที่สุดของ Sage นะครับคือ 1 ขนาดและ 1 เผ่านะครับ เดี๋ยวพี่จะไปลองตีแบบบอสนี่ เห็นแบบนี้บางคนรู้แล้วแหมพี่มึงใส่แบบนี้กูรู้เลย มึงจะไปตีตัวอะไรนะฮะ ส่วนการ์ดอื่นนะครับ ใช้เหมือน Assassin ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ใช้เป็นเวทใช้เป็นอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนการ์ดนะครับ ตรงนี้ จะใช้ GG ก็ได้จะใช้วาดก็ได้นะครับ ward กับ GG damage ไม่ได้ต่างกันเยอะครับไม่ได้ต่างเลยครับยิ่งเป็นตอนนี้ยิ่งไม่ได้ต่างอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแล้ว Sage เนี่ยพอมันบิวสาย ATK ครับไอตัวเนี้ยจะบวกได้เพิ่มเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับยังไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้แบบวาดสีใบอะไรขนาดนั้นนะครับคุณใช้ GG สีใบก็ได้ครับมีค่าเท่ากันส่วนใบอื่นเหมือนแอดทุกอย่างครับเหมือน assassin เหมือนอะไรทุกอย่างเลยครับของสายเวทเน้นๆเข้าไปครับ คราวนี้เรามาดูที่ rune กันบ้างครับ rune ของ Sage ครับ rune ของ Sage เนี่ยใช้แบบแอดแบบนี้ไม่ได้นะคือแอดเนี่ยมันปาโซเดสมันแบบโป๊ะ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 ถูกป่ะ แต่ของ Sage ครับเวลา skill มันออกเนี่ยแม่งนับเป็นฮิตเว้ยคือสมมุติว่าแบบถ้าคุณแบบใส่โบลงไปหนักหนักแบบสุดจัดสุดจริงนะบาโฟเมตดูดให้คุณไม่ทันครับฉะนั้นไอ้พวก roulette พวกนี้คุณจะใช้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาไอ้พวก roulette พวกนี้ออกนะครับแล้วเปลี่ยนครับแล้วเปลี่ยนเป็นแบบ rune เนี่ยพวกแบบเนี้ยนะครับหรือเปลี่ยนเป็น rune อะไรก็ได้ครับที่แบบมันไม่ได้ลดเลือดคุณแบบตามฮิตแล้วอะนะครับเพราะว่ามันเด้งไม่ทันจริงๆนะครับอันนี้คือจากใจเลยนะมันเด้งไม่ทันจริงๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเข้าใจนะครับเซตที่พี่แนะนำนะให้ใส่นะเป็น2อันนี้นะครับจากนั้นนะครับให้ใส่เป็นตัวนี้นะครับใส่เป็น rune Berserk ครับเพราะมันจะนับเป็นฮิตให้คุณอยู่แล้วนะครับมันไต่ฮิตได้เร็วครับแล้วมันจะเพิ่ม stat อะไรพวกนี้ได้ดีนะครับมันจะเพิ่ม damage ให้คุณอย่างเงี้ย 5% ได้ค่อนข้างแทบจะตลอดเวลานะครับให้ใช้ Berserk นะอันนี้เป็น rune แดงถ้าหาได้นะถ้าไม่ได้ลองปรับกันดูแล้วกันนะครับแนะนำว่าให้ทำเป็นแบบนี้นะครับจะ work กว่าครับคราวนี้เรามาลองดู damage และ step การเล่นของ Sage กันบ้างนะครับว่ามันเล่นยังไงวะพี่ครับสายนี้มันง่ายขนาดไหนวะพี่นะฮะ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าความง่ายของมันในการเล่นนี้มันแบบ มันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราเทียบ damage ให้ดูด้วยครับว่ากับ Assassin เนี่ย อันไหนมันแจ่มอันไหนมันว้าวมากกว่ากันนะครับเรากดไปนะครับเรากดไปนะครับเวลาคุณจะเซตอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะใส่เฟืองหรือจะเซตอะไรนะครับเฟืองที่แนะนำเลยนะครับนี่นะครับอย่างที่แนะนำไปแล้วนะเซตแค่2ตัวนี้พอนะครับอีกอันนึงเนี่ยให้ใส่เป็น ไอที่แบบเป็นเนี่ย Core Overload ตัวนี้เข้าไปนะครับ Triple Cast เนี่ยพยายามหาแบบลดน้ำหนักนะแล้วใส่ Core Overload เข้ามาให้ได้นะครับ Core Overload แนะนำขอเป็นเลเวล7เท่านั้นด้วยนะครับมันจะรีด damage ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าวิธีการเล่นมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะนี่ครับจะตีตัวไหนครับคุณเปิด debuff คุณเปิด buff ตัวนั้นครับอย่างนี้เอ็ดการ์ใช่ป่ะคุณเปิดเอ็ดการ์ใช่ป่ะ คุณเปิดแม่งเลยครับใกล้ๆหรือใต้ตีนอะไรก็ได้ครับจากนั้นกดโป๊ะครับจากนั้นกดเลือกครับ มันจะ combo แบบรัวๆครับมันจะ combo รัวๆครับเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นมันไต่ damage ป่ะเห็นมันไต่ damage ป่ะครับ มาเงี้ยบางคนบอกว่าพี่แม่งแบบ เด็ดสุดทีเด็ด พี่อัดคลิปของแอดไว้ให้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า sage อะ DPS มันกับแอดเนี่ย มันเทียบกันได้หรือเปล่า อันไหนแจ่มอันไหนว้าวกว่ากันนี่ฮะ แต่เอาตรงๆนะ คุณดู damage แค่นี้คุณก็เห็นแล้วครับ ตอนเนี้ย sage เนี่ยมันตีเนี่ยฮิตละ3ล้าน4ถูกปะ มันอยู่ที่ฮิตละ3ล้าน4ครับ แบบยืนอยู่ใน buff ของเขาทุกอย่างเลยนะ อยู่ที่ฮิตละ3ล้าน4ครับ แอดแม่งปาดโป้ง4ล้าน5โป้ง5ล้านนะครับ อันนั้นคือเอาแบบ ไม่มีพวกคอโหลดติดเลยนะ ฉะนั้นถ้าพูดตามตรงนะ ดูแค่นี้ แอดแรงกว่าครับ เหตุผลง่ายๆเลยครับ คือคุณไม่มีเฟืองแดง ถ้าคุณมีเฟืองแดงมันจะแรงขึ้นมาอีก 20% ครับ sage มันจะเก่งกว่าครับ แล้วมันจะเล่นง่ายกว่า แล้วมันทำของน้อยกว่าครับ นี่คือ sage ครับ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูนะครับ ส่วนแอดเดี๋ยวพี่ โพสต์คลิปแปะไว้ให้ดูครับว่ามันแตกต่างยังไงนะครับ คุณจะได้เห็นครับว่าแบบ damage ของแอดมันรูดแบบไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ปรับแก้ปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะเล่นตัวไหนอะไรยังไง อันไหนมัน work กว่ากัน อันไหนมันดีกว่ากันนะครับ อันนี้คือใส่ rune แดงใหม่เข้าช่วยแล้วด้วยนะครับ ของเดิมแอดพี่ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูนะครับ sage เนี่ยมี rune ช่วยเยอะกว่าด้วยนะครับ ย้ำอีกรอบนะแอดมี rune น้อยกว่าครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันเป็นอาชีพของตาลครับ คุณต้องใช้ของในการทำค่อนข้างเยอะนะครับ และที่สำคัญนะครับมอน patch ใหม่นะครับ มันใช้ค่าเจาะที่เยอะมากครับ และในการที่คุณจะไต่พวกดัน rune ดันหออะไรก็แล้วแต่ครับ มันใช้ค่าเจาะที่เยอะครับ sage มันจะมีปัญหาจริงจังครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจบอันนี้พี่ให้ดูขนนกนะฮะว่าขนนกพี่ทำไปขนาดไหนครับ คุณทำไหวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูฮะ ตอนนี้นะครับค่าเจาะของตัวพี่นะสำหรับ sage นะของพี่มีอยู่ 552 นะครับ ถามว่า budget ที่พี่ใช้ทำพี่ทำอะไรหมดนะครับ ดูนะขนนกครับ พี่อัดขนนกเป็นเลเวล 15 หมดแล้วทุกอันครับ เนี่ยเจาะอยู่ 552 ครับ ยังไม่ถึง 600 เลยครับ ถ้าจะ 600 คุณต้องทำขนนกขาวช่วยแล้วฮะคำถามคือไหวไหมนะครับ คราวนี้อีกหนึ่งปัญหาของ sage นะครับ sage เนี่ยมันเหมือนดูดีถูกป่ะ มันมี buff มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ มันมีแบบ buff มีแบบช่วยนู่นช่วยนี่ มีแบบเนี้ยมี Fire Deluxe Wind Element มี Earth Element เต็มไปหมดเลยครับให้คุณช่วยครับ มันดูเหมือนยิงทุกตัวแต่ปัญหานะ กดแบบนี้นะ คุณกดเข้าไปนะครับ คุณกดไปที่ MVP นะครับ ถ้าคุณสังเกตนะบอสใหม่นี่ธาตุอะไร ไอตัวนี้ธาตุอะไรครับ ไอตัวนี้ธาตุอะไรครับ อีนี่ไร้ธาตุครับ อันนี้ธาตุแบบ dark ครับคุณยิงไม่เข้าครับคุณยิงธาตุ dark ไม่เข้าไม่มีเวทยิงครับ ไม่มีเวทยิงคุณต้องยิงธรรมดาครับในขณะที่เป็นแบบพวกอาชีพอื่นเนี้ยอย่างเช่นแอสสายโซเงี้ยอาวุธแม่งเปลี่ยนเป็นธาตุ holy ได้เว้ย คือมันเลยแบบเป็นอะไรที่ peak มากครับอย่างอันเนี้ย คุณก็ต้องใช้ holy ยิงอย่างอันเนี้ยคุณใช้ holy ยิงใช้ holy ยิงนี่คุณตีไม่ได้คุณตีไปไหนได้คุณตี moon ได้ครับคุณตีไหนได้อ่ะคุณตีอันนี้ได้อ่ะคุณนี่ใช้ไฟได้อันนี้ใช้ดินได้ครับคือบอสหลังๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นคุณลองตัดสินใจกันดูเองแล้วกันนะครับว่า จะเปลี่ยนไหมนะครับคุ้มค่าที่คุณจะย้ายหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูเองครับให้ข้อมูลได้แค่นี้จริงๆฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ